โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวก็จะมา เสียบเปิดดูอีกทีนะครับกรอบตั้งจอแล้ว ดูซิว่าที่เราคิดไว้มันจะเป็นอย่างที่คิดไว้นะครับ อ่ะข้างในนี้ หรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวเปิดนะครับ เปิดปิดนะครับ โอเค แต่จอยังมืดอยู่นะครับจอยังมืดอยู่ จะไม่ตัดแล้วนะ เปลี่ยนช่องได้ เล่นเสียงได้นะครับ อืมก็น่าจะเปิดแล้วล่ะ ลองเสียบสายอากาศดู ไม่รู้อยู่ช่องไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เรื่องเรื่องเราไม่รู้ว่าอยู่โหมดไหนนะครับ เปิดปิดไม่แน่ใจจอไม่ติดนะครับ มาช่วยดูมานี่ ด้านหลังนะครับ มาข้างนอก ทีนี้ช่างแมวก็จะมาเทสนะครับไฟ ที่เราคิดไว้นะครับดูว่าตอนนี้เปิด ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ากี่โวลต์นะครับ ก็ตั้ง ดี ซี สองร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันไม่น่าเกินสองร้อยห้าสิบโวลต์ จับบวกขาแดงนี่นะครับ มันจะขึ้นมาแล้ว เราวัดสีขาวนะครับ อ่าเท่าไหร่ ประมาณ
ยาวสองร้อยหกสิบ
เจ็ด ห้าสิบ หกสิบโวลต์เหรอ ประมาณหกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ อ่าอันนี้ชุดนี้ อ่าตัวนี้ก็หกสิบโวลต์ ดี ซี ชุดนี้ก็หกสิบนะชุดสีแดงนะครับ ด้านบนนะครับ จ่ายแล้วนะครับไฟ ทำงานนะครับ อันนี้ช่างแมวมาเช็คชุดสีแดงล่างนะครับ อย่างที่ แอล อี ดี เราลื้อไว้ข้างในนะครับว่าเป็น นี่บวก อ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่ประมาณไม่เกินหกสิบ ประมาณตัวนี้ประมาณหกสิบห้าไหมเนี่ย อืมเป็น ดี ซี เดี๋ยวเราเอาดิจิตอลวัดอีกทีนะครับเอามิเตอร์เข็มวัดดูก่อน อ่าจ่ายแล้วนะครับ จากชุดนี้ อ่าหรือเป็นที่บอร์ดนะครับ ไม่แน่ใจอ่านี่เหมือนกัน ประมาณห้าสิบห้าไม่เกินหกสิบโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ อืม ก็จะมาตั้งเล้งสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ จ่ายนะครับแล้วฝั่งนี้ จะบวกสีเทานะครับที่เราเช็ค ในจอก่อนหน้านี้นะครับครับ ดูว่าต้องใช้ชุดของเขานะครับ ตอนนี้ไฟจ่ายนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าหลอด ภาพมืดนะครับ ภาพมืดเลยหรือว่า หลอดมองไม่เห็น แสงมันไม่มีนะ ไลท์ไม่ทำงานนะครับ ไฟมีครบนะครับ แสดงว่าที่เราคิดไว้อาจจะไม่ได้ผล
อืม
คอมไดโอดอาจจะไม่ได้ผลเนาะ แต่ตอนนี้คือไดโอดตรงนี้ชุดรีเลย์ไม่ตัดนะครับ ตอนแรก
ไม่ตัดแล้ว
รีเลย์จะตัดนะครับตอนแรกชุดรีเลย์คำสั่งตอนนี้ on off จะตัด ตอนนี้ไม่สั่งตัดแล้วนะครับ แต่ปัญหาน่าจะเป็นที่หลอด หลอดแลมเราที่มีชุดด้านล่าง ไม่ติดหลอดหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ชุดด้านบน บนมุมนี้นะครับ
มีปัญหาอยู่สองหลอดอะ
อ่ามีหลอดนี้กับหลอดล่างนี่นะครับ ที่มีปัญหาอยู่ ก็ต้องลองหาดูหลอดก่อนนะครับว่า จะเป็นที่ชุดหลอดนะครับ มีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ใช่ไหมก็ลื้อลุยกันเต็มที่แล้วกับช่างนู ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็หาสาเหตุกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าไฟไม่เกิน หกสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ของชุดเลี้ยง backlight ด้านใน แอล อี ดี นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ สวัสดีครับ หาไหลต่อไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวหาวิธีดัดแปลงอีกที ตอนนี้พักก่อนฝนจะตก พักก่อนพักก่อน